สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูอ้อนะคะ วันนี้เด็กๆที่เรียนออนไลน์ที่บ้านนะคะ เด็กๆจะได้เล่มใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะของภาคเรียนที่สองนะคะ เล่มสีชมพูค่ะ เด็กๆได้แล้วเขียนชื่อค่ะ เด็กชายก็คือดอเด็กจุดชอช้างจุดนะคะ เด็กหญิงก็ดอเด็กจุดยอหญิงจุดค่ะ เขียนนามสกุลด้านหลัง เขียนห้องด้วยนะคะ เลขที่เว้นไว้ก่อน แรกเด็กก็เปิดไปหน้าที่หนึ่งค่ะ ชื่อหน่วยว่าย้อนหลังนะคะ ชื่อหน่วยว่าดอกไม้หลากสี ในสาระการเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวนะคะ เด็กๆได้แล้วเช่นเคยค่ะ ฝึกเขียนชื่อนะคะ เขียนชื่ออย่าให้ตัวโตเกินนะคะ เขียนดอเด็กจุด ยอผู้หญิงจุดในเพศหญิงนะคะ เพศชายก็ดอเด็กจุดชอช้างจุดค่ะ เขียนนามสกุลด้านหลัง เขียนชื่อห้องให้คุณครูด้วยนะคะ มาดูโจทย์กันค่ะ วันนี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพดอกไม้ ตามหมายเลขค่ะ เลขหนึ่งกำหนดให้ระบายสีเหลืองนะคะ เด็กๆ เลขสองสีน้ำตาล เลขสามค่ะ สีเขียว สีเขียวมีตรงนี้นะคะ ที่ ก้านดอกและใบนะคะสามให้ระบายสีเขียวหมดเลย สี สีน้ำตาลคือเลขสอง สีเหลืองคือเลขหนึ่งนะคะ เมื่อเด็กระบายสีเสร็จแล้วห้ามออกนอกเส้นนะคะ ให้เด็กเขียนบันทึกคำพูดค่ะ เด็กดูนะคะ ภาพดอกไม้ที่เด็กระบายไปคือดอกอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คือดอกทานตะวันให้เด็กเขียนบันทึกคำพูดด้วยค่ะ ทออานอทาน อ่าครูก็ใส่คำว่าดอกไปด้วยนะ ดออกอดอก ดอเด็กออ่าง กอไก่นะคะ ทออานอทาน ตออะตะ ตอก็ตอเตา สระอาวิสัญชนีค่ะ วันค่ะ วอแหวน ออกเสียงอาเจอตัวสะกดกลายร่างเป็นไม้หันอากาศค่ะ ดอกทานตะวันเมื่อเด็กระบายสีเขียนบันทึกคำพูดแล้วนะคะ ให้เด็กๆประเมินด้วยค่ะ เด็กๆระบายสวยมาก ให้เอาสีมาแต้มที่หน้ายิ้มตรงนี้เลย แล้วอย่าลืมให้ผู้ปกครอง ให้คะแนนเด็กๆด้วยนะคะ เกณฑ์อยู่ดีมาก ดีแล้วก็ปานกลางนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปมาส่งคุณครูด้วยค่ะ เด็กๆคะยังมีอีกหน้าหนึ่งนะ ทบทวนค่ะ เด็กๆดูนะคะ เสร็จจากหน้านี้แล้วนะ ให้เด็กเปิดไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ นี่ หน่วย ฤดูหนาวนะคะ ใบกิจกรรมสร้างสรรค์ที่แปดนะ เด็กๆดูให้ดีนะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้คุณครูอ้อยทำอะไรนะ ให้เด็กเขียนชื่อก่อนค่ะ เขียนชื่อใบงาน ดอเด็กจุดชอช้างจุดนะคะ เพศชาย เพศหญิงก็ดอเด็กจุด ยอหญิงจุดนะคะ เมื่อเด็กเขียนชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กอย่าลืมเขียนชื่อห้องนะ เลขห้องด้วย วันนี้นะคะ ให้นักเรียนฉีกปากกระดาษนะคะ ให้นักเรียนฉีกปะติดกระดาษบนภาพโครงร่างเสื้อกันหนาวให้สวยงามนะคะ ตามจินตนาการจินตนาการของเด็กๆแล้วแต่เลยค่ะ จะสีแดงสีชมพูได้หมดนะคะ ในถุงอุปกรณ์ค่ะ เด็กๆจะได้กระดาษสีนะคะ ให้เด็กหยิบสีที่ชอบนะคะมาหนึ่งสีนะคะ แล้วก็ฉีกเป็นแผ่นเล็กๆนะคะ ทากาวแล้วเอาแปะลงไปนะคะ ในเสื้อกันหนาวของเด็กๆนะคะ เมื่อเด็กแปะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็เขียนบันทึกคำพูดข้างล่างให้คุณครูด้วยนะคะ เราเขียนว่าเสื้อกันหนาวของหนูนะคะ สอเอือเสือค่ะ สอเอือเสือ โทเสื้อนะคะ กออะนอการ ออกเสียงอะค่ะ แต่มีตัวสะกดกลายร่างเป็นแม่นอากาศ เสื้อกันหนาว หอ นอ อาวอหนาวค่ะ เสื้อกันหนาว เมื่อเด็กปะกระดาษเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กระบายสีหน้ายิ้มของตัวเองด้วยว่าผลงานของน้องได้หน้ายิ้มแบบไหน และให้คุณพ่อคุณแม่ตรวจทานแล้วก็ให้คะแนนน้องๆเป็นหน้ายิ้มดีมากหรือดีปานกลางนะคะ เมื่อเด็กทำเสร็จแล้วทั้งสองหน้านะคะ ถ่ายรูปค่ะแล้วส่งคุณครูด้วยนะคะ